มาแล้วพี่น้อง แดดมาแล้วมาเดินออกกำลังกายนำกันได้อเด้อ <laughs> นานแล้วที่เราไม่ได้มาเดินออกกำลังกายเนาะเด็กเนาะ แต่หนาวมานี่พี่น้อง วันนี้มีแดดเลยก็เลยมา บรรยากาศรอบๆใบไม้ร่วงหมดแล้วจะกิ่ง วันนี้มีแดดแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่จะสามองศาสี่องศาเนาะ คนมาเดินหลายหลายพี่น้อง ท้องฟ้า งาม เอาขนมปังมาให้เป็ดตา ฝั่งทางนู้นก็เป็นทางจักรยาน
ใช่ และตรงนู้นก็เป็น เอ่อที่ดับเพลิง
อือฮึ คนที่นี่เขาจะชอบมาเดินออกกำลังกายกันเถอะพี่น้อง
ฮะ
คนที่นี่ คนเมืองนี่บ้านนี่
คนที่นี่ชอบออกกำลังกาย
อืม หนาวปานใดก็มา ฝนตกปานใดก็มาคือ อุ้ยหนาวลม
มา ไปไม่ใช่สิกแล้วเนี่ยนะ
เหมือน เหมือนคลิปวิดีโอที่เราดูวันนั้นนะวานนี่
ฮะ
ที่ทางเลี้ยวเรามันมีเลี้ยวมันตรงไป
ทางไหนอ่ะ
ที่ตะโอ๊ตให้ดูอะ
เออ
มาแล้ว อีกกระสุดเต้นอะไรมาหรอ มาแล้วนกทั้งนกทั้งเป็ดพี่น้อง มันกินสแน็คกระเบอร์ไหมเนี่ย สไลเดอร์มาเลยเนาะ นกเป็ดก็มีเนาะเน็กเนาะ อันนั้นนกเป็ดเด่นตัวน้อยๆนะนกเป็ด เป็ดหัวเขียว นั่นนกเป็ดที่ขาวขาวดำ คนให้อาหารเป็ด <laughs> เออเยอะจน นกเยอะพี่น้อง
ต้องให้แม่เก็บก้อนไปก่อน
เออ
แม่ ลองทับมันดิ
ฮัก
ต้องใช้สองมือ
โอ้ย พี่ อย่า คันกีลิต เป็ดขาว
เอ๊ะนี่คือที่สี่คือเขาช่วย
Oh, ja, det bare lage det smått, så.
ไม่ถือถือถือ
Ja, det er det du får ta det i vann. Ja, det ikke være så små.
เยินไปเลยดิ
Sånn. Så ikke.
Ja.
เออ
โอ้
อุ้ย
บีอีก โยนไปให้สีขาวด้วย
ฮะสีขาว
โอ้ยโยนเบาแท้ โอ้ยสีขาวได้กินแล้วติดคอซะบ่
เอ้ยสีขาว เอาสีดำบ้าง โอ้สีดำได้แล้ว
หัว เขียว
De tar, de tar i vann.
อุ้ยเอาหัวเขียวตัวนี้หน่อยนะ
De tar i vannet, og så løsner det.
อุ้ยหัวเขียวอุ้ยหัวเขียวกลัวไอ้ตัวนนกลัว
ไอ้สีขาว
ไอ้ ไอ้เขียวตามไปกินอีก
เดี๋ยวมันก็จะไม่มีแล้ว
ต้องรอให้เขาไปก่อนเหรอ
อืม
มาเรีย มาเรียฮอย
M P M
บาลานะ
U M
ยูเซน
Emily
M and M.
แคนดี้แคทอ่ะเออเออ
เอ่อ R นะ
เล่เข้ามาเล่เข้ามา วันนี้วันอาทิตย์น่ะเขาเอามาให้เยอะมันเลยไม่ค่อยหิวเนาะเน็กเนาะ คนคนเอาอาหารมาให้เยอะมันก็เลยไม่ค่อยหิวพี่น้อง
แม่
ฮะ
มาช่วย นี่
Det er like hardt som knekkebrød.
Hva da?
Franskbrød.
Meiner du nå?
Mm. Skal du ha litt på neste òg, Ning?
Apa lagi?
Så
Option die.
Så spiser vi på kjøkkenet. Frokosten din i morgen, da.
De gidder ikke mer.
Nei, det var ikke så veldig frokost på det. Bare måke når de spiser.
Hvordan sier du da?
Fordi du klarte å hive det i vannet. Hele brødet.
มันตก
Må jeg skal, skal jeg hive hele brødet?
Må jo det.
Ja.
Du klarer jo ikke å spise det, fuglen.
Ja, men åh, da.
เน็กตบมือ
เฮ้ยหัว หัวสีม่วง
เออเป็ดหัวม่วง
ปะ